นะ สังกาสนสูตรว่าด้วยบัญญัติแห่งอริยสัจสี่ 1696 ดูกราภิกษุทั้งหลายเราบัญญัติว่านี้เป็นทุกขอริยสัจ อักขระพยัญชนะจำแนกในทุกขอริยสัจนั้นหาประมาณไม่ได้ว่าแม้เพราะเหตุนี้เป็นทุกขอริยสัจโอ้ยอธิบายไปทุกใจเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้อธิบายได้ไม่มีวันสิ้นสุดแหละ หาประมาณไม่ได้เลยแหละนะเพราะทุกใจคนมันเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินใช่ไหมไปไล่ให้มันหมดนี่หมดไหมหมดไหมพระเจ้าบอกไล่ไม่หมดหรอกนะหาประมาณไม่ได้หรอกจะไปจำแนกทุกขาอริยสัจนั่นนะแล้วจะไปไล่ให้มันหมดเนี่ยโอ้ยคนเรามันทุกข์ต้องไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องไอ้อยากต้องไม่รู้กี่เรื่องไม่ได้สมใจอยากแล้วมันทุกข์ต้องไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องใช่ไหม มันจะไปจำแนกจะอธิบายทุกข์เพราะเจ็บทุกข์เพราะป่วยทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้จะไปเขียนให้มันหมดได้ไหม ไม่ได้หรอกถ้าเบิกย่อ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 เอามาแค่นี้ก็แล้วกันทุกขาอริยสัจก็แล้วกันทุกใจที่ไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์นั่นแหละมันเยอะจังเลยต้องรู้กี่เรื่องกี่เรื่องเขียนไม่หมดหรอกท่านบอกเขียนไม่หมดหรอกเขียนไม่หมดหรอกพูดไม่หมดเขียนไม่หมดหรอกให้เราเขียนเราตายพอดีท่านว่างั้น เพราะฉะนั้น ทำความเข้าใจหัวข้อให้มันดีๆท่านว่างั้นเนี่ยเอาเท่านี้แหละ ทำความเข้าใจหัวข้อให้มันดีๆดูกระภิกษุทั้งหลายเราบัญญัติว่าข้อนี้เป็นทุกขอริยสัจ อักขระพยัญชนะการจำแนกในทุกอริยสัจนั้นหาประมาณไม่ได้ว่าแม้เพราะเหตุนี้เป็นทุกขอริยสัจ <laughs> นี่เป็นเหตุของทุกขอริยสัจมันไม่ไหวหรอกเราบัญญัติว่านี่เป็นทุกขานิโรธ ทุกขานิโรธก็เหมือนกันสภาพดับทุกข์ความอยากเป็นเหตุแห่งทุกข์นะบัญญัติไหวไหมโอ้คุณอยากจะรู้กี่เรื่อง <laughs> บัญญัติไม่ไหวหรอกเขียนไม่ไหวหรอกเขียนแต่ว่าความอยากก็พอคุณไปหาเอาก็แล้วกันคุณอยากเรื่องอะไร เราจะอธิบายสืบเนื่องไปว่ามันเป็นทุกข์ยังไงยังไงยังไงเนี่ยอธิบายสุดไหมทำให้เกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายสืบเนื่องต่อไปต่อไปต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ย เขียนหมดไหมเขียนหมดไหมเขียนไม่หมดหรอกมันทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้างนะโอ้ยเขียนไม่หมดหรอกเขียนไม่หมดหรอกเขียนไม่หมดหรอก มันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลท่านก็เลยบอกมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลจบ ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลท่านเลยจบที่ตรงนี้เลยจะไปเขียนให้มันหมดเนี่ยมันไม่หมดหรอก ใครไปเขียนหมดได้ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายมันเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อตนเองและผู้อื่นนะเหนี่ยวนำกันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเขียนหมดยังไงโอ้โหคนนี้ทุกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนนี้ทุกอย่างนี้อย่างนี้คนนี้ทุกอย่างนี้อย่างนี้เขียนตายพอดี เขียนไม่หมดหรอก ชั่วกัปชั่วกัลป์ก็ไม่หมดหรอกแล้ววิบากมาแต่ละทีแต่ละทีก็สร้างทุกข์มาแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบแล้วสุดท้ายก็สร้างไปทุกแบบเลย ไม่ไหวเขียนไม่หมด เพราะอะไรเพราะมันเป็นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลจะเขียนหมดไหมล่ะเขียนไม่หมดไม่หมดหรอก เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์ก็ เขียนไม่หมดหรอกแต่บอกก็ดับทุกข์จากเรื่องนี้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 จนทุกเรื่องเขียนหมดไหมเขียนไม่หมดตายพอดี ก็บอกสภาพดับทุกข์ดับตัณหาดับความอยากแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็พอแล้วคุณอยากเรื่องไหนคุณก็ไปดับเอา ให้เราโมโหให้ดับทุกข์จากไม่ได้ดังใจนายกดับทุกข์จากไม่ได้ดังใจนายขอดับทุกข์จากไม่ได้ดังใจนายคอดับทุกข์จากไม่ได้ดังใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ สิ่งนั้นสิ่งนี้เขียนหมดไหมเขียนไม่หมดหรอกคือเขียนไว้ยังไงตายพอดีบอกสภาพดับทุกข์ก็แล้วกันดับตัณหาก็แล้วกันคุณไปดับความอยากให้มันได้เถิดคุณอยากเรื่องไหนดับความอยากให้มันได้มันหายทุกข์เรื่องนั้นแน่นอนท่านว่างั้น หายทุกข์เรื่องนั้นแน่นอนมันก็จะหายทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องไปอีก แล้วมันก็ทำให้ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลดับไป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 เขียนไม่หมดหรอกทุกข์อะไรดับไปบ้าง เขียนไม่หมดหรอกว่าเพราะทุกข์ใจดับทุกข์กายทุกเรื่องก็ดับจากพฤติกรรมใหม่เรื่องร้ายทุกเรื่องก็ดับไปจากพฤติกรรมใหม่จะไปเขียนหมดไหมว่าทุกข์อะไรดับไปบ้าง จะไปเขียนหมดยังไงอ่ะใช่ไหมมันเยอะไปหมดเลยทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลดับไปหมดเลยเขียนไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นเอาไปคำเดียวก็แล้วกันว่างั้นนะ ทุกขนิโรธทุกขนิโรธาอริยสัจคือตัณหาดับ ตัณหาดับความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลดับหมด ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลดับหมดเลย ดับทุกอย่างเลยจากเรื่องนั้นเรื่องเดียวนี่ดับหมดเลย ทุกทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดจากอยากเรื่องนั้นเรื่องเดียวดับหมดไม่มีเหลือเลย เกลี้ยงหมด แถมไปดันโลกเรื่องร้ายเก่าให้เบาไปได้ด้วย <laughs> นั่นของแถมนี่ของแถมมันบอกของแถม <laughs> นี่ของแถมแต่ของจริงคือทุกทั้งหมดทั้งมวลดับของแถมก็เป็นของแถมที่ดีก็ดีไม่ใช่เหรอทุกกายเรื่องร้ายก็เบาด้วยจากพฤติกรรมเก่า อันนี้ของแถมพูดไม่หมดหรอกท่านบอกมันมีอะไรบ้างที่เบาลงไปอีกไม่หมด มันบอกแต่สภาพดับทุกข์ก็แล้วกันนะตัณหาดับถึงก็ว่างี้ ก็ขยายอีกต่างหากว่าเพราะสำรอก กิเลสได้ เพราะสำรอกตัณหาได้ พอสำลอกตัณหาได้สละตัณหาได้ สำลอกได้อ้วกออกเลยอ้วกเขียวอ้วกเหลืองเลยไม่ต้องไปอยากได้อีกเลยสำลอกออกไปเกลี้ยงเลย นะ แล้วก็วิธีดับทุกข์เราบัญญัติ ว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจอักขระพยัญชนะการจำแนกทุกขนิโรธคามินีอริยสัจนั้นหาประมาณไม่ได้ว่าแม้เพราะเหตุนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเนี่ยเพราะเหตุนี้นี่ปฏิบัติอย่างนี้จึงดับทุกข์ได้ จะไปเขียนวิธีดับทุกข์ให้มันละเอียดละออไปหมดเลยเนี่ยได้ไหมเขียนไปจนครบๆเลยนะโอ้โหมันเกิดทุกข์มาอย่างนี้เกิดสภาพทุกข์อย่างนี้พิจารณาแบบนี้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 ไปให้หมดเลยพิจารณาไตรลักษณ์เลยว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นทุกข์แบบไหนแบบไหนมันไม่เที่ยงแบบไหนแบบไหนเขียนให้หมดเลยอ่ะที่ตัวเองคิดออกอ่ะมันเขียนไหวไหม มันเขียนไม่ไหวหรอกมันทำให้เกิดทุกข์อย่างนี้แล้วก็เกิดดับทุกข์ขึ้นมา มันเขียนไม่ไหวหรอกก็เอาแต่เนื้อหลักๆก็พอว่าพิจารณาประมาณไหนประมาณไหนใช่ไหมพิจารณาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วทุกข์มันหายแต่แท้ที่จริงนะเรารู้แค่นั้นไหมไอ้ที่เราบอกเราพิจารณาอย่างนี้แล้วมันหายถ้าจริงๆเรารู้แค่นั้นไหมไม่ใช่มันรู้ลึกกว่านั้นอีกใช่ไหม มันรู้ลึกกว่านั้นมากกว่านั้นอีกว่ามันเป็นทุกข์สืบเนื่อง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 ไปแล้วก็รู้ต้องรู้กี่ชั้นกี่ชั้นกี่ชั้นใช่ไหม เรารู้ลึกซึ้งกว่านั้นอีกแต่ไอ้ที่เรารู้นะมาเขียนจนหมดไหวไหมไม่ไหว ท่านบอกไม่ไหวหรอกวิธีดับทุกข์นะ การพิจารณาเพื่อดับทุกข์นะ ตั้งศีลมาปฏิบัติแล้วใช้ปัญญาในการดับนะปัญญาถ้าจะเอามาเขียนให้หมดนี่ไม่หมดหรอกมันเยอะ 84,000 พระธรรมขันธ์เลย โอ้โหมันทำให้เกิดทุกข์สืบเนื่องสืบเนื่องสืบเนื่องอย่างนี้โอ้เขียนไม่ไหวหรอก เขียนไม่ไหวหรอกท่านก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วเท่านี้ก็พอแล้ว เอาพอประมาณเนี่ยพอให้รู้เขาที่เหลือคุณก็ไปแตกเอาเองท่านเลยเขียนสันนิธานสูตรเอาไว้ ท่านเขียนปฏิจจสมุปบาทเอาไว้เขียนสันนิธานสูตรเอาไว้ว่ามันเหนี่ยวนำกันนะสืบเนื่อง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 ต่อไปนะ แล้วก็เขียนสังขารเอาไว้ว่ามันแตกตัวนะกิเลสนี่มันเป็นแตกตัวนะเป็นอาสวะนะมันแตกตัวนะมันแตกตัวไปเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่นด้วยนะแตกตัวเรื่องนั้นก็แตกตัวมากขึ้นแตกตัวไปเรื่องอื่นก็แตกตัวมากขึ้นแล้วมันเป็นวิบากร้ายนะเหนี่ยวนำกันแล้วเป็นวิบากร้ายนะ ท่านก็ให้คุณรู้เอาเองอนุมานเอาเองเปรียบเทียบเอาเองขยายความเอาเองอะไรเอาเอง 84,000 พระธรรมขันธ์แปลว่าไม่มีวันสิ้นสุด คุณทำความเข้าใจเอาเองมันเขียนไม่ไหวหรอก เขียนไม่ไหวหรอก จะเขียนละเอียดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ก็เอาพอประมาณนะก็จบ ใครมีปัญญาก็รับไป พอประมาณตามเหตุการณ์นั้นแล้วก็จบใครมีปัญญาก็เอาไปใช้ประโยชน์ใครไม่มีปัญญาก็แล้วไปไปเติมปัญญาก่อนคุณไปทำความดีให้มากๆก่อนไปทุกข์ให้มันพอก่อนทำความดีให้มากก่อนแล้วค่อยมาเรียน พูดกันไม่รู้เรื่อง ไปทุกข์ให้มันพอก่อน เข้าใจไหม ไปใช้เวรใช้กรรมให้มันพอก่อนให้มันเบาบางก่อนไอ้ความทุกข์วิบากเนี่ยไปใช้เวรใช้กรรมไปทุกข์ทรมานให้มันพอก่อน แล้วก็ทำความดีให้มันมากพอก่อนแล้วค่อยมา <laughs> มันจะได้ฟังรู้เรื่อง ไม่งั้นวิบากมันก็บังอย่างนั้นฟังไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> อย่างเงี้ย ดูกระภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกเหตุแห่งทุกสภาพดับทุกวิธีดับทุกข์ เอาอีกสัก 2-3 สูตรหน่อยนะโอ้วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันพิเศษกันแล้วกันเนาะ อย่าทุกข์ใจเลยนะท่านที่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะเริ่มตอน 9 นาฬิกาตอนอะไรอะไรนี่นะโอ้ ท่านก็อย่าได้ทุกข์ใจเลยนะ จะเริ่มอะไรอะไรตอนไหนตอนไหนก็อย่าทุกข์เลยวันนี้วันจิตอาสา วันเกิดของพุทธะนะวันนี้วันเกิดของพุทธสาวกนะวันเกิดของจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะหนึ่งและหนึ่งหนึ่งและหนึ่ง หนึ่งและหนึ่งนะ นะ หนึ่งและหนึ่งนะพ้นทุกข์และพ้นทุกข์นะหนึ่งและหนึ่งคือ อะไรสิ้นอยากสิ้นทุกข์ สิ้นอยากสิ้นทุกข์หนึ่งและหนึ่งหนึ่งและหนึ่งหนึ่งและหนึ่งสิ้นอยากสิ้นทุกข์สิ้นอยากสิ้นทุกข์ สุขยั่งยืน <laughs> นะ สิ้นอยากปุ๊บสิ้นทุกข์ปั๊บ <laughs> หนึ่งละหนึ่งหนึ่งละหนึ่งเหตุและผลเหตุและผลหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละหนึ่งเหตุและผลเหตุและผลเหตุและผล นะ